หัวใจนะมันใส่จะเวท
กราบสวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้มาอยู่กับผมซ้งบอยนะครับวันนี้ซ้งบอยมาอยู่เกม Fortune Tree ขออนุญาตเข้าหน้าเกมไวนิดหน่อยนะฮะ อ่ะโอเคครับผมวันนี้เราพกมาหนึ่งสามหกสามทุนหนึ่งพันต้นๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาต bet ทีละสิบบาทหรือยี่สิบเดียวทุกคนสิบบาทพออะไรอย่างเงี้ยนะ สิบบาทเนี่ย ไปขออนุญาต test ก่อนห้าสิบรอบเลยครับ วันนี้เราอยู่เกมต้นไม้นะสล็อตต้นไม้เลยทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาจะปั่นจากข้างนอกเข้าไปข้างในก่อนนะครับ แล้วเปิดเทอร์โบยังมาเปิดแล้วนี่มาโอเคโอ้โหเปิดมาเต็มแผงสวยครับยี่สิบสองนี่ขนาดเต็มแผงนะยี่สิบสอง โอ้ เกมต้นไม้เป็นเกม feature สนุกนะทุกคนเหมือนที่ผมบอกนะครับ feature เขาก็ยังสนุกนะ วันนี้พกห้าพันต้นๆนะครับมาลองดู โดนมาหลายวันแล้วทุกคนเลยไม่ได้เอาคลิปลงนะผมนะ หลายวันจัดอะนั่งหัวเราะโอ้โหเปิดมาโบนัสเข้าแบบนี้สวยไปครับผมมา โอ้โหสิบรอบหมุนไปเท่าไหร่วะเกือบสิบรอบปะ สิบสิบกว่ารอบปะไม่รู้อะ อืมเปิดมาก็เสียวแล้วครับเปิดมาเสียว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 จริงไอ้เหี้ยโอ้โหเปิดมาคูณห้าเจริญเจริญเด้อพ่อหนุ่ม โอ้โหเจริญเจริญเด้อพ่อหนุ่ม เอาหมุนไปสิบหกสิบหกรอบนะครับเมื่อกี้ ค่าโบนัสไปเรียบร้อยครับผม ได้คืนมาห้าสิบบาท โหอย่างชอบเลยครับพี่ชาย จัดไป จันเนียนทุกคน ดูกันยาวๆครับผม ขออนุญาต support ครับ โอ้ช่วงนี้โดนหนักจริงครับโดนแบบหนักเลยอะ มันไม่ใช่วันของเรานะทุกคนนะ อ่ะขออนุญาตซัดต่อเลยแล้วกัน โอเคโอ้ โอ้งงหมดละ สามร้อยแรกเราโดนไปแล้วนะครับผม เข้า feature เข้ามาแล้วด้วยนะแต่ยังไม่ออกนะจ๊ะ ได้คืนมาห้าสิบบาทนะคูณห้านะครับสองสองหนึ่งนะเมื่อกี้ทุเรศจัด เป็นปกตินะมีใครเคยได้ต่ำกว่านี้ไหมครับผมผมเคยได้ประมาณคูณสี่คูณห้าเนี่ยมั้ง ที่แบบสามดอกแล้ววึดเลย โอ้โหไม่ได้ลุ้นไม่ได้เหี้ยเลย จัดไปครับตอนนี้ ไหลกันยาวๆไหลกันยาวๆ สวย สวยครับโบ สวยครับโบสวยครับไหลครับ เออ เออเออเออสวยครับ สวยครับ สวยครับ แปดเก้าสองแปดแปดสองครับผมแปดเจ็ดสองแปดหกสอง ไหล ไหลหน่อยไหลหน่อย โอ้โหวันนี้ เอากูหมดตัวอีกแล้วมั้งดูทรง ดูทรงมีหมดตัวแล้วครับทุกคนนะครับ โอ้ห้าร้อยละไปแล้วผมทุกคน โอ้วายแม่งไม่ไม่ตกนะเมื่อกี้วายสามตัววายเข้าเมื่อกี้ เจ็บนะ เจ็บหนักนะ อ้ออ้อ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะครับ สวยครับ โอ้โหสิบ โอ้กู โอ้เอาละชิบหายละ อ่ะเช็คอีกห้าสิบดอครับทุกคน โอ้ย มันหายไปไหนวะวันนี้ ดีนะครับเราปรับเบ็ดแค่สิบนะผมบอกว่าปรับเยอะกว่านี้แตกนะ โอ้สวยอ้าวไม่มีอะไรเข้า เห็นคมแดงมาเมื่อกี้แถวสามขาดนะครับ โหดีนะเราปรับเบ็ดแค่สิบนะทุกคน ปรับเยอะนี้ผมบอกเลยเจ็บแน่สวยโบนัสโบนัสโบนัสมาอีกแล้วมา มามึงจะคูณห้าให้กูอีกมาแค่นั้นแหละ จะมาคูณห้าให้กูอีกมาแค่นั้นแหละหนึ่งสามสี่หกคูณหกนะครับผมดูตรงเอาบึดมารอบแรกรอบสองบึดปะ รอบสองคูณห้าเข้าสวยครับผมคูณสิบเอ็ด อย่างนั้นก็ร้อยสิบบาทแล้ววะ รอบสองบึด ซองเหลืองซองแดงซองเหลืองซองแดงนะครับบูชาแค่นี้เลยซองเหลืองซองแดงซองเหลืองซองแดงซองเหลืองโอ้โหคูณสิบเอ็ดไอ้ โอ้โหเมื่อกี้ห้าสิบตอนนี้ได้มากกว่าหกสิบบาทเป็นร้อยสิบบาทนะครับโอ้บาทชาติช่วยใช่ไหม ยอดไปแล้วผมวันนี้ Fortune Tree นะครับค่ายพีจี เกมต้นไม้นรก แต่เราก็รีวิว กับคนอื่นมาเยอะด้วยนะครับว่าของจริงนะ วันนี้น่าดูทรงละ น่าดูทรงนะครับทรงหนักๆแบบนี้แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะเหลือห้าร้อยแล้วผมมา เฮ้ยไหลวะเฮ้ยไหลวะ ไหลมาละไหลมาละสวยครับผม โอ้โห เจ็ดสิบบาท มาหน่อยเฮ้ยกูขอร้องนะเอ้ยวายตกทุกคนโอ้วายเชื่อมสวยครับสี่เจ็ดคูณห้าคูณห้าคมแดงสี่สิบสวยไหลยาว โอ้ได้แปดสิบเจ็ด ก็ยังดีวะ ก็ยังดีนี่ได้บาทเดียวไอ้บาทครึ่งด้วย บาทห้าสิบนะครับผม อ่ะไหลคูณสามคูณสามต่อโอ้โหคูณสามไม่ไหลไอ้โบนัส โอ้โหโบนัสมาบ่อยจริงวันนี้สามดอกครับผม วันนี้โบนัสสามดอก ดอกแรกห้าสิบดอกสองหกสิบโอ้โหดอกนี้น่าจะของจริงครับ ซองเหลืองซองแดงมาแบบนี้ผมบอกเลยผมบอกเลย ผมบอกเลยทุนที่หายไปของเราจะได้คืนแล้วครับผมทุกคน ห้าสามสี่เจ็ดสามหนึ่งเข้าสวยครับ เนี่ยผมบอกเลยนะถ้าซอง องเหลืองมาแต่ต้นๆคือกำไรชัวร์ๆกำไรมาชัวร์ๆครับผมทุกคน ตึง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  ตึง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  มาครับผมไหลยาว ไหลยาวตอนนี้นะตอนนี้นะจุดจุดนี้เปิดมาซองเหลืองตามไปอีกสองซองครับผมสวยครับ ช่ำๆไปครับแบบนี้ขออนุญาตสู่พอร์ตแบบเท่ๆครับผม โอ้โหซองสองสองซองเหลืองผมว่าจะมองพอร์ตนะเมื่อกี้ จัดไปครับ ซองแดงใหม่ซองเป็นสามซองเหลืองนะทุกคน ขอซองแดงตกอีกซองเท่าเท่านั้นแหละ ขอซองแดงอีกหนึ่งซอง อ๋อ ดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายโอ้โห โอ้วันนี้แม่งน่าจะได้คืนครับไม่ได้ทุนคืนนะ สวยพันกว่าด้วยกำไรนิดหน่อย พันแปดทุกคน โอ้บวกมาสองพันสามครับบวกมาพันหนึ่งอ่ะ โอ้โหโบนัสเข้าสามรอบนะครับวันนี้ มาได้รอบสามนะทุกคน ก็โอเคผมสำหรับวันนี้นะมากับทุนสิบบาทนะครับเอ้ยเบ็ดสิบบาทนะทุนพันสามนะบวกกับพันหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาเงินตรงนี้ไปเล่นฟีเจอร์ยาวๆนะผมทุกคนนะในคลิปหน้านะครับเป็นคลิปซีรีส์ภาคปั้นทุนภาคต่อนะก็โอเคผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วมาเจอซ้งบอยในวันหลังสำหรับวันนี้ซ้งบอยในร้านมันผมสวัสดีครับ
มาใจนะมาใจตะเวท อาซอนะอาเซียมา เตรียมโต๊ะเตรียมโต๊ะเอซี ไปไปไป